สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จีน่าก็จะพามาดู Facebook ของยูกิเพ็ญผกานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้น้องยูกินะคะได้โพสต์อะไรไว้นะคะ ซึ่งน้องยูกิเนี่ยได้คอมเมนต์ไว้นะคะ บอกว่าอ่านให้จบนะคะทุกคนหล่าตั้งใจพิมพ์มากๆ รักทุกคนนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าน้องเขียนอะไรไว้บ้างนะคะ เมื่อ 3 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองค่ะยูกิเพ็ญผกาแฟนไม่ใช่แฟนเพจนะคะเป็นยูกิเพ็ญผกา Facebook ค่ะ คุณอาจจะยังไปไม่ถึงจุดนั้น แต่คุณก็อยู่ใกล้มากกว่าเมื่อวานนะคะ พี่จะพยายามอ่านช้าๆนะคะ ลาขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา ตลอดจากอีพ่ออีแม่ พี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้า ขอบคุณตั้งแต่ไลฟ์บินตามเสียงวิหกไลฟ์แรกจนถึงไลฟ์ที่ 5 นะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจ จากด้านหน้าเวทีทุกๆพื้นที่ที่ผ่านมาเด้อจ้า ขอบคุณของฝากที่พี่น้องเอามาให้หลังเวทีอบอุ่นและดีใจทุกครั้งที่ออกไปด้านหน้าเวที พี่น้องมารอให้กำลังใจ มารอถ่ายรูป น้ำหลานะคะและขอขอบคุณทุกความรักจากทางบ้าน ทางออนไลน์ ขอบคุณมาลัยฮักมาลัยน้ำใจจากทุกๆบ้านเด้อจ้า ขอบคุณที่คอย support หนูมาตลอด รักมากๆนะคะ ทุกคนกำลังใจของอีหล่า และขาดไม่ได้ ทุกวันทุกคืนนะคะ และทุกๆงานเด้อจ้าก็คือพี่คนนี้ค่ะ คอยดูแลทุกอย่างแล้วก็เป็นทุกอย่างให้หนูมาโดยตลอด ทุกอย่างจริงๆค่ะ จนบางครั้งนึกว่าพี่เขาเป็นตัวเองอยู่ในร่างที่สอง น้องจะทำอะไร จะไปที่ไหนเมื่อไหร่ ก็จะมีพี่คนนี้คอยตามติดอยู่ตลอดเวลา จะมีแต่ตอนนอนเท่านั้นแหละ ที่เราไม่ได้เจอกัน รักมากนะจ๊ะรักมากกว่ารักแหละ จักรพงศ์ค่ะผู้ใดคือจักรพงศ์ค่ะ ไปเบิงเด้อจ้ะนี่ค่ะเขาแฮชแท็กไว้นะ บางคนก็คิดว่า เอ๊ะ น้องยูกิกำลังพูดถึงพระเอกนกพงศกรหรือเปล่านะคะ วันนี้น้องยูกิเนี่ยเขาขอบคุณช่างนะคะ ขอบคุณช่างก็คือน้องจักรพงศ์น้องเฟิร์สเนี่ยค่ะ ที่คอยดูแล คอยติดตาม คอยเป็นเพื่อนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับน้องยูกินะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นช่างแต่งหน้าทำผม เป็นเพื่อนคอยดูแล เป็นคนใกล้ชิด เรียกว่าเป็นคนสนิทก็ว่าได้ค่ะ เนี่ยค่ะ น้องจักรพงศ์นะคะคือน้องเฟิร์สเนี่ยค่ะ เป็นช่างทำผมให้กับน้องยูกินะคะ บางครั้งน้องก็แต่งหน้าด้วยนะคะ แล้วก็มีน้องเอกพงศ์คนนี้นะคะ ก็เป็นช่างแต่งหน้าค่ะนะคะ ก็คือเป็นช่างแต่งหน้าด้วย แต่วันนี้น้องยูกิก็คือเขียนมาถึงน้องเฟิร์สนะคะ เห็นบอกว่าน้องเฟิร์สเนี่ย คืออยู่ด้วยตลอดเวลา เพราะว่า น้องจักรพงศ์น้องเอกพงศ์นะฮะเอกพงศ์ก็คือเขาเป็นพระเอกหมอลำด้วยนะคะ น้องก็เป็นศิลปินด้วย แต่น้องเฟิร์สเนี่ยค่ะก็คือจะคอยอยู่คอยตามแล้วก็คอยเป็นกำลังใจ เรียกว่าทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะคะ วันนี้น้องอาจจะมีความรู้สึกดีๆ ก็อยากจะ เอามาเขียนบรรยายลงนะคะ ให้กับแฟนๆเนี่ยทุกคนได้แบบ ได้รู้จักน้องด้วยนะคะ แล้วก็ได้บ่งบอกถึงความรู้สึกดีๆ ที่ยูกิอยากจะเขียนถึงนะคะ นี่ค่ะมาลัยฮักจากแม่ๆพี่ๆก็ส่งมาให้กับน้องเฟิร์สนะคะ ไม่ใช่ว่าได้เฉพาะน้องยูกิคนเดียวนะคะ น้องเฟิร์สที่คอยดูแลน้องยูกิก็ได้เขาเรียกว่าได้ความรักความเมตตาจาก FC ด้วยค่ะ นี่ค่ะน้องเฟิร์สนะคะ ก็เป็นช่างแต่งหน้าทำผมของน้องยูกิค่ะ เป็นช่างผมนะคะ เป็นช่างผมบางครั้งก็จะช่วยแต่งหน้าบ้างนะคะ นี่ค่ะ คือวันนี้น้องก็ออกมาเขียนคำบรรยาย เขียนความรู้สึกดีๆนะคะ บอกถึงความรู้สึกที่มีความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะกับบอกว่า เราไม่ได้เจอกันแค่ตอนนอน ก็คือแยกย้ายกันนอนนะคะถึงจะแบบ ตัวติดกันตลอด ถึงแค่ตอนนอนนั่นแหละก็คือไม่ได้เจอกันนะคะ ก็เรียกว่าน้องอิ่มใจแล้วก็ดีใจที่ได้ พี่เฟิร์สเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็เป็นช่างทำผมนะคะคนบอกว่า นี่ค่ะ ดูแลน้องยูกิเพ็ญผกาไลฟ์กลุ่มปิดค่ะ ตั้งแต่วันที่1 สิงหานู่นค่ะ ก็คือพี่เข้ามาดูเพราะน้องเฟิร์สก็จะไม่ค่อย ได้โพสต์เฟซเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะลงรูปน้องยูกิค่ะ ที่เขาทำผมแต่งหน้านะคะเขาก็จะคอยลงผลงาน อันนี้เขาเรียกว่าลงผลงานนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีคนมากดไลค์กดไลค์เยอะค่ะ กดไลค์เยอะกว่าเพจพี่อีกค่ะนะคะ <laughs> เพจพี่เต็มที่อยู่20-30นะคะ ถ้าเป็นพี่ไลฟ์ถึงน้องยูกิก็ประมาณ200-300นะคะ อันนี้น้องก็ เรียกว่าคนรู้จักน้องเยอะเยอะขึ้นมากแล้วค่ะนะคะ ดูแลน้องยูกิเพ็ญผกาไลฟ์กลุ่มปิดจะได้ไม่ลืมกันครั้งที่59นะคะนี่ค่ะ makeup จักรพงศ์นะคะ makeup จักรพงศ์แล้วก็ hair จักรพงศ์อันนี้คือเขาแต่งหน้าทำผมคนเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะ แต่งหน้าทำผมเองคนเดียวเลยนะคะ เขาก็ลงเครดิตนะคะ ลงผลงานของเขาค่ะ น่ารักที่สุดนะคะ ถึง น้องยูกิก็เลยแบบเข้ามาเป็น เพื่อนเป็นสนิท เป็นทุกอย่างก็อย่างที่พูดไปได้ละค่ะ น้องก็ทำผมแต่งหน้าได้นะคะ น้องก็แต่งหน้าได้ด้วย แต่บางครั้งการทำผมด้วยแต่งหน้าด้วยมันเหนื่อยค่ะ มันก็ต้องมีช่างหน้าช่างผมเราจะได้ไม่เหนื่อย เวลาคิดงานนะคะ แล้วก็เวลา create ทรงผมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ smooth มากกว่าที่เราจะทั้งหน้าทั้งผมมันจะเหนื่อยนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะลงเครดิตไว้นะคะ ดูแลน้องยูกิเพ็ญผกาไลฟ์กลุ่มปิด NY makeup จักรพงศ์นะคะ แล้วก็ hair ก็จักรพงศ์ค่ะ ก็คือเขาแต่งหน้าทำผมคนเดียวค่ะ ตอนนู้นนะตอนนู้นค่ะ ก็คือ 13 กรกฎานู้นค่ะนะคะ ไม่ได้ลงปีไว้ค่ะ น้องก็เป็นคนที่น่ารักค่ะ เวลาน้องยูกิถ่ายรูปบนเวทีนะคะ ที่มีแฟนคลับ อาจจะต้องกลัวแฟนคลับดึง หรือว่ากลัวแฟนคลับได้มุมไม่สวยนะคะ น้องเฟิร์สก็จะคอยไป ถ่ายรูปให้ค่ะ โอ้โทษทีเลื่อนไวนะคะ เลื่อนไวโทษค่ะ นะคะ ก็เข้าไปเป็นกำลังใจแรง support ให้กับน้องเฟิร์สได้นะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ น้องก็ไม่ค่อยได้โพสต์อะไรนะคะ นี่ค่ะ ที่น้องยูกิโพสต์ไว้นะคะ ก็พูดถึงน้องเฟิร์สนี่แหละค่ะนะคะ ก็มีแฮชแท็กเนี่ยค่ะแฮชแท็กสีฟ้าฟ้าไว้เนี่ยค่ะ ชุดนะคะก็ สีน้ำเงิน เรียกว่าน้ำเงินเนาะหรือฟ้าเข้มค่ะ สวยมากนะคะ เดี๋ยว save รูปนี้ไว้ก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่จีน่าจะเอาคลิปนี้ไปลง YouTube ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณความรู้สึกดีๆนะคะ จากน้องยูกิส่งถึงแฟนคลับทุกคนด้วย แล้วก็ FC ทั้งเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ